ประเทศเขมรนะมันพลาดไม่รู้กี่รอบแล้วมันพลาดมันพลั้งสหประชาชาติก็ด่ามันอะไรใครก็ว่ามันแล้วก็บรรดาพวกสื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยก็มีการตอดมันขณะเดียวกัน
ครับ แล้วเขมรมีอะไรที่จะเสียได้มากกว่าเราไหม
และขณะเดียวกัน
เรามีอะไรที่จะเสียมากกว่าเขมร
แล้วเราทำไมจะต้องลดความหล่อลดความเท่ของเราเพื่อไปเท่ากันกับประเทศเขมรเพื่อที่จะแต่เราปล่อยให้เขาฆ่าเราอะ
มันไม่ใช่ลดความหล่อ เราหล่อวันนี้ เราหล่อวันนี้แล้วเราพังวันหน้า
ไม่ใช่มันไม่พังบรรดา
เราหล่อวันนี้แล้วพังวันหน้าเอาไหม
วันนี้เราตายไปแล้ว
เอาตายนั่น
อาจารย์วันนี้เราตายไปแล้ว
เพราะเราไม่อยากตายเพิ่มใช่ไหมเราถึงต้อง save ชีวิตพี่น้องประชาชน save ชีวิตทหารตำรวจ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าโดยสรุปแล้วก็คือวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านเชิงรุกเชิงรับอะไรก็ตามแต่ไอ้เชิงลับที่เราทำอยู่เนี่ยที่อาจารย์พูดเราทำหมดแล้ววันนี้เราทำหมดทุกอย่างแล้ว
ไม่มันไม่ใช่บอกว่าเชิงรับมันให้เชิงรุกด้วยแต่รุกอย่างมีชั้นเชิงผมบอกให้รับนะรุกแต่ต้องมีชั้นเชิงและต้อง
เราทำมาแม้กระทั่ง เราเข้าใจ
save ชีวิตเราไม่ใช่เรายุให้เขาไปรบเนี่ยคนตายไม่ใช่พวกเรา
เราไม่ได้ยุอาจารย์และทุกคนก็ไม่มีใครไปยุหรอกแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เขมรทำเนี่ยมันเกินไปและเราเสียเกียรติภูมิประเทศเราเสีย
อันนั้นแน่นอนเกียรติภูมิเราต้องไม่ยอมครับไม่ได้บอกเลยนะว่าให้เรายอมเกียรติภูมิไม่ได้บอกนะ
อืม อืมอืม
แต่เราต้องมีชั้นเชิงที่จะทำไง save ชีวิตประชาชนเรา save ชีวิตพี่น้องทหารตำรวจและเราไม่เสียเปรียบในระยะยาวไม่ให้เกิดเรื่องการเอาเงื่อนไขตรงนี้มาแทรกแซงแล้วเราเสีย
เรา save ชีวิตไงวันนั้นเนี่ยพอระเบิดหัวปีมันเข้ามาตุ้งตุ้งทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงเรียนทั้งอะไรตายไปนั่นไงนั่นแหละ
เราต้องตอบโต้ถ้าแบบนั้นเราต้องตอบโต้ไง
save ชีวิตไง ขนาดปั๊มน้ำมันเซเว่นมันยังไม่เว้นเด็ก 8 ขวบต้องตายอาจารย์
แบบนั้นเราต้องตอบโต้เลย แบบนั้นเราต้องตอบโต้ก็เมื่อกี้บอกเลยถ้าเขาใช้มาตรการ
อืม
อ๋อแปลว่าถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องลุกอะไร
เราต้องตอบโต้
ต้องรอก่อน
ปรากฏว่าพอมันเอาขึ้นมาอีกรอบนึงปรากฏว่าเราตายไปอีกสัก30ศพเราค่อยโต้มันและขณะเดียวกันเราเครื่องบินเราค่อยขึ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ในทางยุทธวิธีเนี่ยเขามีการข่าวเขามีเรื่องของการที่จะไปดูใช่ไหมครับ
อืม
ว่าในพื้นที่ตรงไหนเนี่ยทางเขมรเนี่ย
อืม
มันมีอาวุธอะไรยังไงเราต้องเตรียมรับมือยังไงป้องกันไม่ให้มันยิงถ้ายิงเนี่ย
อืมอืม
มันจะต้องมีกระบวนการในการโต้ตอบไหมอุปกรณ์ในการโต้ตอบขีปนาวุธอะไรนี้มันก็มี
ค่ะอาจารย์เข้าใจ
อืมอืมโอเคโอเคพักก่อน
นะครับ ครับ
ครับจะชวนพี่ออกไปนั่งคุยกันข้างนอกแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เราบอกเราไปคุยกันสองคนข้างนอกไหมเมื่อกี้ กันแล้ว
เออ
เหมือนเราหายไปเลย
อ่ะ นะก็เป็นปกตินะอาจจะมีความ
เอาดีแต่มันเป็นการแลกข้อมูล
แลกข้อมูลกันแลกข้อมูลกันแลกข้อมูลกัน
มันเป็นสื่อที่ดีมันเป็นการแชร์ความคิดเห็นดีมาก
เออเออเขาบอกว่าเราเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า
คือความที่เราเป็นสุภาพบุรุษนั่นแหละที่เขาก็เลยต้องตีหัวเราเข้าบ้านอยู่ตลอดเวลานี่ไงตั้งแต่
อืม
ตะเข็บชายแดนตรงจังหวัดอุบลจนกระทั่งถึงจังหวัดตราดเนี่ยแม้กระทั่งเนี่ยสร้างคาสิโนค่อมมาผืนแผ่นดินไทยเรายังไม่ได้ลุกเขาเลยเรายังจะคิดว่าเอ้ยจะต้องแบ่งใช้คนละครึ่งอยู่เลยเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นยุทธการพวกนี้เนี่ยดิฉันมองว่ามันผิดยุทธศาสตร์ความมั่นคงหมดเลย วันนี้หลักเนี่ยนะคะเราต้องยึดถึงว่า สมัยที่เราเนี่ยสู้รบกับลาวจำได้ไหมลาวกับเวียดนามเคยแตะมือกันเมื่อประมาณ50ปีที่แล้วเสร็จแล้วก็มาลุกเราตรงจุดแถวแถวร่มเกล้าน่ะ วิธีการที่เราสามารถเอาชนะตรงนู้นได้และสามารถที่จะทำให้เราสงบมาจนทุกวันนี้นะคะก็นั่นก็คือเราเนี่ยต่อสู้โดยกำลังทหารทั้งหมดเลยแล้วเราก็ให้เขาเนี่ยล่าถอยไปจนบัดนี้เนี่ยก็ไม่เคยสู้รบกันอีกเลยและพี่น้องประชาชนก็อยู่สงบสุขมาจนบัดนี้50ปี
อืม อืม
ตัดกลับไปที่ เมื่อปี54เขมรก็ลุกเราแบบนี้ก็ลุกแบบนี้พอลุกปุ๊บเราก็
อืม
สังหารเขาตายไปทหารตายไป600ศพ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนั้นฮุนมาเนตเขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพใช่ไหมตอนนั้นน่ะนั่นแหละหลังจากนั้นอีกประมาณเป็น10 กว่าปีก็ไม่เคยเกิดเหตุขึ้น
เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำอย่างนั้นบ้าง
มันต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าอะไรมันมีวิธีเดียวคือการที่เราเนี่ย
ต้องหยุดมัน
มันต้องคือการต้องจัดการโดยมาตรการทางด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงไม่สามารถที่จะใช้เรื่องการทูตเนี่ยเราทำมาจนกระทั่งหนังสือหนังหาเราเขียนไปจนกระทั่งโอ้ยเป็นพันฉบับมันยังไม่อ่านเลยนั่นการเขียนหนังสือไม่เคยทำให้เราได้ดินแดนการใช้สหประชาชาติไม่เคยมีประเทศไหนมาเอาดินแดนคืนมาให้เรา
อ่า 600ฉบับก็ยังไม่อ่าน
ถูกต้อง
ได้การใช้คนกลางเนี่ยประเทศมันเนี่ยมาเลเซียกลางเนี่ยมันยังรบกับประเทศอินโดนีเซียมันยังหึ่มๆกับอินโดนีเซียอยู่เลย
เออ
นะเราก็จะไม่สามารถที่จะไปเอาดินแดนมาเลเซียคืนมาได้ถ้าเกิดไอ้ประเทศอินโดนีเซียฮุบประเทศไอ้มาเลเซียนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าคนกลางเขาก็ไม่ได้ช่วยเราในการที่จะเอาดินแดนแข้งและขายุทโธปกรณ์ของกองทัพเราต่างหาก
อืม
อืม
ที่เราจะเอาดินแดนเราเอาแผ่นดินเราเอาชีวิตคนไทยของเราที่ให้เกิดความปลอดภัย
โอเคนะครับแหมพูดนะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเขาไม่ทำตามอนุสัญญาได้เหรอ
เขาไม่ทำตามเขาไม่เคยทำเลยพี่หนุ่มเขาไม่เคยทำเลยเขียนจดหมายไปพันฉบับเขาก็ไม่เคยทำสักฉบับหนึ่งไอเราก็เป็นพวกมีมารยาทอ่ะ
เออ
เป็นพวกผู้ดีอ่ะก็เขียนจดหมายไปอ่ะอ๋อสร้างข้อมหัวกระบาลเราแล้วอ่ะเขียนจดหมายไปบอกอ่ะให้รื้อนะอ่ะสมมติหนองจานมาปุ๊บเขียนจดหมายไป600ฉบับมันก็ไม่รื้อ
เออ เออ
ขนาดแล้วก็บ้านอานม้าอานม้าอานม้าอานช้างที่อุบลอ่ะ
อืม
ถ้าวันนั้นไม่มีเหตุการณ์เอาจรวดไม่ใช่เอาอะไรนะระเบิด
ระเบิดไอ้เครื่องบิน
เครื่องบินขึ้นไปแล้วก็มีไข่ไดโนเสาร์ไปหย่อนน่ะ
เออ อ่า
ป่านนี้มันก็สร้างอยู่ตรงนั้นอยู่ยังไม่ถูกรื้อมันยังมั่นใจอยู่เลยเพราะมันไปสร้างอนุสาวรีย์ของมันไว้เลยแล้วนายกไอ้ฮุนมาเน็ตเป็นคนไปเปิดอ่ะ
มันอ่านภาษาเราไม่ออกหรือเปล่า
มันเจตนามันอ่านภาษาเราไม่ออกแต่มันฟังพี่หนุ่มรู้เรื่องทุกคำ
เออ
นะเนี่ย สวัสดีคุณฮอนเซน
เออ
เออ
ฟังอยู่ฟังพี่หนุ่มนะ
เออเออ
จริง
อ่าอ่า
แต่ไม่ทำ
ไม่ทำจะไม่ทำอ่ะ
600ฉบับส่งไปก็ไม่อ่านไม่สนใจ
เพราะแม้ไม่ทำประเทศไทยก็ไม่เคยทำอะไร
อ๋อ
แม้ไม่ทำประเทศไทยก็ไม่เคยที่จะต้องไปเขกหัวกระบาลมันอะไรไม่เคยทำอะไร
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกเดี๋ยวมันจะเป็นแบบที่คอรหาต่อชาวโลก
คือพวกนี้เนี่ยเขาจะรักษาเขาเรียกว่ารักษาขาเก้าอี้ตัวเองไง
อ๋อ
เพื่อไม่โดนด่าเลยไงแล้วก็เลี้ยงใจประชาชนไปเรื่อยๆเลี้ยงสปอยใจประชาชนไปเรื่อยๆ
เออเออ
นะให้กันจอมพลังไปออกตังเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออเออ
เข้าใจป่ะ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็เลี้ยงใจประชาชนเสร็จปุ๊บพ้นอำนาจตัวเองละ
อืม
ตัวเองก็พ้นมลทินว่านานาชาติเนี่ยไม่เอาฉันขึ้นไปศาลโลกเงี้ย
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยตั้งแต่รัฐบาลชุดแล้ว กับรัฐบาลชุดนี้สิ่งที่ยังไม่ได้ทำเลยและควรจะทำมากนั่นก็คือกรณีของเอาอีกสองพ่อลูกฮุนเซนน่ะไปขึ้นศาล ICC เหมือนกับนายพลพอพจน์เขาอะ
อ่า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 
ที่ตอนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะ
อ่าตอนสมัยเขมรแดง
ใช่
อ่า
พอขึ้นศาล ICC เนี่ยไอ้สองพ่อลูกเนี่ยมันจะหนีไปไหนไม่ได้เลยเขาจะต้องยอมในการที่จะมายอมเรา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมันจะหนี ซื้อบ้านอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะตอนนี้
อืม
ทั้งตระกูลฮุนน่ะ
อุ้ยตาย
ซื้อบ้านอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียหลังละ200-300 ล้านขับรถไปดูได้เลยเนี่ย
อุ้ยตาย
จริง
โอ้โหขับไปดู
โอ้ขับจาก
ขับไปดูเลยเหรอ
ไกลมันไกลไปมันไกลไปนิดนึง
ไกล เออจะไกลไปนิดนึงนั่งเครื่อง
ไม่
ผมนั่งเครื่องบินไปได้ไหมล่ะ
ไปได้ไหม
หมาย
เออ
เออ
ถึงว่าเพื่อนพี่ที่อยู่ออสเตรเลียอยู่เมลเบิร์น
อ๋อ
อ๋อ
ขับรถไปดูได้เลยอยู่แถว
ไปดู
อ๋
นั้น
อ๋อ
อ
อยู่แถวเมลเบิร์น
อ๋อ โอเค
โอเค
เป็นหมู่บ้านคฤหาสน์ราชฐานเขาเลย
โอเค
เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยจะบอกว่าพี่หนุ่มช่วยบอกหน่อยที่ว่าประชาชนชาวเขมรถ้าฟังพี่หนุ่มรู้เรื่องอ่ะ
เออ
คนที่สบายและมีบ้านอยู่เมลเบิร์นแล้วคือพวกตระกูลฮุนทั้งหมด
เออ
ลูกสะพงลูกสะใภ้ใส่แอร์เมสเดินช้อปปิ้งทุกห้างเลย
เออเออเออ
คนที่ลำบากคือประชาชนชาวเขมร
อ่าอันนี้จริง
แล้วเนี่ยตั้งแต่มันอัยการศึกยังไม่ได้ถูกยกเลิกไปจากการประชุมสบชถือว่าเป็นกฎหมายแล้วดังนั้นจริงๆแล้วทุกเหล่าทัพสามารถปฏิบัติการได้เลย
อืม
และก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่นายกอนุทินจะพูดแล้วก็พูดประมาณนี้2รอบแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะแถลงนโยบายต่อสภาวันที่ 29ทีนี้เขาก็จะเหมือนกับอำนาจสิทธิ์ขาดจะเป็นของรัฐบาลในการสั่งการละแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนายกอนุทินก็บอกว่า
อ่า
จะให้อำนาจสิทธิ์ขาดในการแก้ไขปัญหาเป็นของทางเหล่าทัพคือ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือ ทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็อากาศ3เหล่าทัพรวมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขาแถลงก่อนหน้านี้ประมาณสัปดาห์หนึ่งไงเขาบอกว่าตอนนี้มีมาตรการ3มาตรการที่เขาจะทำก็คืออันที่1เขาก็จะต้องมีการปิดด่านเพื่อที่จะให้เขมรเนี่ยนะคะเป็นพ้นจากภัยคุกคามคือให้กระอักไปเลยอ่ะ
เออ
อันที่2ก็คือจะต้องสร้างรั้วซึ่งกรณีของการสร้างรั้วก็เดินอยู่นะคะส่วนอันที่3เขาบอกต้องต่อสู้
อืม
ตอนนี้ไอ้ที่1อันที่2เราทำไปแล้ว
ทำแล้วปิดแล้วเรียบร้อยจบ
ทำคู่ขนานกันไป พูดหมดดิฉันก็มองว่าทุกๆคนประเมินร่วมกันนะว่าไอ้ที่1อันที่2ไอ้เขมรเนี่ยมันทนเหลือเกินมันไม่ค่อยอะไรอ่ะมันรู้เรื่องหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไอ้ปิดด่านมันก็ลักลอบ
เออ แล้วเราเข้ามา 400กว่าคนตอนนี้จับได้
แล้วก็ขน ใช่มันก็ขนไปขนมาขนไปขนมาแล้วตะเข็บชายแดนเนี่ยพอมันไม่ได้เป็นแบบ เหมือนกำแพงเมืองจีนอ่ะมันไม่ได้เป็นเหมือนกับไอ้ตะเข็บชายแดนแบบไอ้เวียดนามที่เขาทำกำแพง 3ชั้น
ครับ ทำกำแพงขึ้นมาเออ
มันก็ลุดลอดไปลอดมาเผลอๆเนี่ยขุดดินมุดรั้วอีก
เออ
สรุปเนี่ยก็เลย2อันเนี่ยเรามองว่ามันปฏิบัติการยากและไม่ประสบความสำเร็จเหลืออันที่3 ไอ้อันที่3เนี่ยการต่อสู้ซึ่งขอบข้อจำกัดหรือขอบเขตของการต่อสู้ของทางกองทัพที่มีการแถลงข่าวเนี่ยมันแค่ไหนไงอันนี้แหละและประชาชนส่วนใหญ่ทำตะเข็บชายแดนเนี่ยคุณกันไปใครไปทุกคนทำสำรวจสื่อมวลชนหรือใครทำสำรวจพี่น้องชายแดนอดทนมาก
อืม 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 อืม
อดทนเพื่อให้มันปิดให้จบ
ครับ
คือเขาอดทนได้แค่นี้สายป่านเขาเนี่ยถ้าเกิดคุณปิดประมาณเป็นปีเขาจะทำยังไงดังนั้นต้องปิดให้จบยังไงก็ต้องปฏิบัติการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยให้ประชาชนลากไปลากมาแล้วชีวิตประชาชนเนี่ยแทนที่จะเสียหายหรือตายกับอีเรื่องสงครามตายกับการอดอยากซะก่อน
เออ อุ้ยตาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบปฏิบัติการให้มันเสร็จไง
เออ
ไอ้ต่อสู้คืออันที่3นี่แหละตอนนี้มันเหมือนกับเขาแย่แปลว่าเขาเนี่ยก็ไม่ยอมทำตามกฎบัตรอะไรทั้งสิ้นแล้วเขาก็ไม่ยอมทำตามสัญญาอะไรทั้งสิ้นรวมทั้งไอ้ตัวสัญญาที่เราไปเซ็น MOU ร่วมกันที่คุณภูมิธรรมไปเซ็นที่มาเลเซียอันนั้นเขายิ่งไม่ทำใหญ่เลย
อ่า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  อ่า
แล้วไปกู้ระเบิดเขาก็ไม่ทำ เรื่องเกี่ยวกับการไม่เอาอาวุธหนักเข้าไปเขาไม่ทำวันนี้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 2-3 วันเริ่มเอารถถังเริ่มเอาอาวุธหนักเริ่มเอาอะไรเข้าไปประชิดชายแดนแปลว่าอะไร
เขาบอก300 เมตรเองนะใกล้มากนะ
ก็นี่ไงก็แปลว่าเขาเนี่ย ไม่ลดลาวาศอกแล้วเราจะถอยออกมาได้ยังไงอันเนี้ยสำคัญ
พูดง่ายๆคือมันยั่วยุแบบนี้เพื่อให้เรายิงมัน
เพื่อให้เราจัดการยิงเพื่อให้เราเกิดปฏิบัติการเพื่อให้เราทำลายผู้หญิงเด็กคนแก่คนชราคนพิการทุกอย่างเนี่ยตัวจริงหมดพระเนี่ยปลอมอย่างเดียว
อ่า
พระปลอมอย่างเดียว
โอ้โห
ที่เหลือเอาเด็กจริงอะไรมาจริงมาหมดเลยแล้วถ้าเกิดเราทำอะไรรุนแรงมันก็พยายามเนี่ยที่จะเอากระแสสหประชาชาติมาสหบาทาเราแต่ปรากฏทหารเราเจ้าหน้าที่เราก็ต้องอดทน
อ่า
อืม
ตอนนี้เราเนี่ยก็ใช้หลักมนุษยทนน่ะ
อุ้ยวิทยาทน
มนุษยทน
โอ้โห
แม้กระทั่งเงินเยียวยาเนี่ยไอ้ที่ชาวบ้านที่ต้องอพยพออกมายังไม่ได้คือเวลาได้ก็ได้กระปิดกระปอยใช่ไหมไอ้ตามที่งบที่รัฐบาลชุดที่แล้วที่บอกว่าให้ผู้ว่าไปจัดการอ่ะมันก็ได้กระปิดกระปอยแต่เนี่ยชาวบ้านเขาอยู่มากี่ปีละกี่วันละเป็นเดือนเป็น2
อืม
เดือนละ
อืม
ที่อพยพออกมาแล้วรวมทั้งกรณีเวลาทำบังเกอร์จำได้ไหมเวลาตอนที่ประชุมวอร์รูมตอนชายแดนอ่ะ เวลาอนุมัติงบเนี่ย process ของราชการมันจะเป็นอย่างนี้พี่คือเวลาเขาเข้าไปปุ๊บขอครม.อนุมัติแล้วท่อของเงินมันก็จะไปที่กระทรวงทบวงกรมนั้นและเกิดการจัดซื้อจัดจ้างถึงแม้จะกรณีพิเศษก็ใช้เวลาเป็นเดือนเดือน
อืม
แม้ไม่พิเศษก็ใช้เวลา3 เดือนเพราะฉะนั้นแปลว่าจะตายมันแบบจะตายไม่ตายแหล่เนี่ยมันตะลึงบึ้งมาเนี่ย
เออ
มันต้องใช้เวลา3 เดือนใครจะรอพี่มันต้องเป็นลักษณะของการฉุกเฉินงบฉุกเฉิน
พี่ติ่งพูดถูก
แล้วเวลางบฉุกเฉินเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะถือไว้สมมติว่า คนละประมาณ50 ล้าน50 ล้านอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นฉุกเฉินอะไรบ้างมันมีฉุกเฉินภัยแล้งฉุกเฉินนู่นฉุกเฉินมันก็หมดละ
มันต้องใช้งบต่างๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ภาวะสงครามมันไม่มีใครวางแผนไว้ว่ามันจะมี
อืม อืม
ดังนั้นงบฉุกเฉินประเภทอย่างนั้นมันต้องออกจากครม.มันก็จะมี
อ่ะ
process ในการอนุมัติ
อืม
อ่า
ซึ่งยากสำคัญที่สุดเนี่ยคำพูดว่าการคลั่งชาติเนี่ย
อืม
คือดิฉันเห็นใครพูดเนี่ยเยอะแยะชอบเขียนมาเม้นอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ดิฉันจะพูดประโยคนึง ถ้าไม่มีคนคลั่งชาติไปเป็นทหารเนี่ยคุณจะไม่มีใครรักษาแผ่นดินให้คุณ ถ้าไม่มีคนคลั่งชาติไปปฏิบัติการเพื่อเสียสละแม้กระทั่งความเป็นส่วนตัวความสุขเงินทองกองกายของตัวเองเนี่ย พวกคุณเนี่ยจะไม่มีใครในการที่จะปกป้องบ้านให้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคลั่งชาติคือคนดีคนคลั่งชาติคือคนมีคุณภาพ
อืม
อย่าไปบูลลี่คนที่เขามีความรู้สึกต่อชาติและอย่าไปบูลลี่ใครว่าเป็นคนคลั่งชาติวันนี้ทหารถ้าไม่คลั่งชาติปัจจุบันนี้เนาะ3 วัน 4 วันแกจะไปอยู่แล้วให้ขาขาด
อืม
แกก็ต้องกลับบ้านไปหาลูกหาเมียแกสิ
อืม เด็กไปก็เมื่อกี้มีการแจกลิปสติกกันแล้วนะฮะ ลิปสติกอะไรนะ
ลิปสติกมอลลี่เอส
<laughs> มอลลี่เอส
เลิศมากพี่เดี๋ยวจะฝากไปให้คุณ
โดยดร.มัลลิกาใช่ไหม
ดร.มัลลิกา สกินแคร์
พี่เป็นหมอด้วยเหรอจริงๆแล้ว
ไม่ได้เป็นหมอแต่ว่า เป็นด็อกเตอร์นี่แหละ เป็นด็อกเตอร์ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสกินแคร์นิดหน่อย
อ๋อ
แล้วก็เป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อย
เออ
แต่ลิปสติกสีสวยมากนี่
นี่เบอร์ 3นี่
<laughs> อ้าวทีนี้เรามาคุย
เดี๋ยวฝากไปให้พี่เมย์มัดหนึ่ง
ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อตกลงแล้วเนี่ยณตอนนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องเริ่มทำแล้วคือเราต้องลุกบ้างแล้ว
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะคือมารอรับแบบนี้อย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายมันไม่จบหรอก
การรับคือประชาชนเราตายไปแล้ว16บวกทหารอีก16เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ย30กว่าแล้วขาขาดไปทั้งหมดเนี่ย6ดุ้นแล้ว
ครับ อืม
คำถามก็คือถ้าเกิดเรารับอยู่อย่างนี้แปลว่ารอตายก่อนแล้วค่อยขึ้นเหรอ
อุ้ยตาย
มันไม่ได้ดิพี่หนุ่มคือพี่นึกออกไหมเราเนี่ยเป็นในฐานะที่เราเป็นประชาชนเนี่ยเราไม่ใช่ว่าอยากจะโหมเพื่อที่จะให้เกิดการเขาเรียกว่ามาลบพุ่งกันแต่ไม่ได้ดิเราปล่อยให้เขาฆ่าเราได้ไงกันน่ะ
อืม
นี่เขาฆ่าไปแล้วด้วยนะวันนี้พี่หนุ่มลองดูถ้าเขมรตายสักคนหรือยังอ่ะ
อืม
ประชาชนชาวเขมรคนแก่คนเฒ่าเด็กผู้ใหญ่ไม่มีใครตายนอกจากไม่ตายยังพยายามหลบเข้ามาเพื่อ
ไม่มีใครตาย
เข้ามาอีก
หากินในประเทศไทยและนอกจากนั้นยังพยายามเข้ามากินนมโรงเรียนเราอีก
อุ้ยตาย
พยายามที่จะเข้ามารักษาพยาบาลอีกเป็นไข้เป็นหวัดไม่ได้เคยกินอะไรในโรงพยาบาลของประเทศเขมรนะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยเรื่องปัจจัยสี่เนี่ยรัฐบาลใดรัฐบาลดันรัฐใดรัฐนั้นนะจะต้องดูแลกันเองภายในประชาพลเมืองนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราต้องมาแบกภาระดูแลพลเมืองเขานะ
เขาบอกเป็นหลักธรรมาภิบาล
ธรรมาภิบาลธรรมาอะไรล่ะแต่ขณะเดียวกันเราเข้าไปมันจับนะติดคุก3 ปีนะ
อุ้ยตาย
เออ
แต่เขาเข้ามาของเราอ่ะ
มันเข้ามากินนมเราฟรีเนี่ยแย่งนมโรงเรียนเรากินอีก
ส่งเรียนเด็กที่ออกมาด่าเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนตชด
ทำไมเขาด่าแล้วเราฟังรู้เรื่องพูดภาษาไทยหมดเลย
เรียนไทยอ่ะ
เออ เออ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 
แต่มันเรียนอยู่โรงเรียนตชดกลับบ้านไป ถ่ายคลิปด่าคนไทย
เนี่ย
เออ
เราส่งเสียเลี้ยงด่าเรา
อืม
เป็นซะอย่างนี้
อาจารย์พูดทันไหมครับ อาจารย์พูด